ติดตามข่าวต้นชั่วโมงเวลา สิบสี่นาฬิกานะคะ ส่วนที่จังหวัดสระบุรีหลายจุดยังคงมีน้ำท่วมขังนายจตุรนต์ฉายแสงอดีตรองนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนายอาจอง บิณศิรวานิชเลขานุการประจำคณะกรรมาธิการการกระจายอำนาจการปกครองท้องถิ่นนำคณะลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือมอบข้าวสารอาหารแห้งบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไข่ไก่น้ำมันพืชน้ำดื่มสะอาดให้กับชาวบ้านหมู่สี่ตำบลบางขโมดอำเภอบ้านหมอจังหวัดสระบุรียังคงมีชาวบ้านได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมมาก ช่วงนี้รับชมรายการที่น่าสนใจของทางสถานีกันต่อค่ะ